การลงทุนกับแว่นดีๆมันคุ้มแว่นคือสิ่งที่อยู่กับตาเรามากกว่านอนอีกถ้าหากว่าไปใช้แว่นที่มันไม่พอดีกับเราชีวิตเราจะลำบาก ชื่อยัคยีวันซิงห์เบดีตอนนี้52ก่อนหน้านี้เคยใช้ Progressive มาปัญหาที่เจอคือแว่นหลังๆมันไม่สามารถตอบโจทย์ตัดไปแล้วก็ใช้งานไม่ลงตัวต้องเพ่งต้องฝืนค่อนข้างเยอะเคยได้ข้อมูลมาว่าที่นี่สามารถปรับแว่นใส่แล้วสบายตาขึ้นได้ก็เลยเข้ามาที่นี่ที่นี่ใช้เวลาในการวัดนานกว่าปกติความที่นานกว่ามันไม่ใช่แค่การวัดสายตาอย่างเดียวแม้กระทั่งกับกรอบก็คือเซตตำแหน่งกรอบตั้งแต่วันที่มาวัดสายตาไม่ใช่มาทำตอนวันมารับแว่นทันทีที่รับแว่นไปเนี่ยทุกอย่างใส่ปุ๊บมันคือจบเลยไม่ต้องปรับไม่ต้องจัดอะไรอีกผมทำเกี่ยวกับเครื่องมือในโรงพยาบาลงานบางส่วนผมต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ต้องการแว่นที่มันตอบโจทย์เช่นดูกล้องจุลทรรศน์โดยที่ไม่ต้องถอดแว่นได้ซึ่งตัวนี้มันตอบโจทย์อยู่แล้วก็อันที่2ผมต้องการสีที่ตรง เพราะว่าต้องการดูสีสิ่งที่อยู่ในกล้องให้มันตรงซึ่งแว่นบางอันมันมีปัญหาแว่นที่มันเป็นพวกตัดแสงมันจะมีสีเหลืองไปกวนทำให้เวลาดูแล้วสีมันเพี้ยนซึ่งอันนี้มันไม่เป็น มันเป็นธรรมชาติมากไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเหลือบตาหรือต้องโฟกัสต้องเพ่งบางครั้งไปทำกิจกรรมอื่นแล้วลืมถอดแว่นเพราะไม่รู้ว่าตัวเองใส่แว่นผมมีประสบการณ์กับแว่นมา เกิน10ปีเมื่อก่อนเวลาไปทำงานเนี่ยตอนเช้าใส่แว่นกลับบ้านสิ่งแรกที่ต้องทำทันทีที่เข้าบ้านคือถอดแว่นเพราะว่ามันต้องฝืนมันต้องเพ่งตลอดเวลามันล้าถ้าเราเจอแว่นที่ลงตัวกับเราอะครับมันทำให้เราใส่ตั้งแต่เช้าถึงเข้านอนได้โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราต้องฝืนหรือเราจะต้องไปเหนื่อยกับมันการลงทุนกับแว่นดีๆเนี่ยมันคุ้มแว่นคือสิ่งที่อยู่กับตาเราวันละ10กว่าชั่วโมงมากกว่านอนอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าไปใช้แว่นที่มันไม่พอดีกับเราชีวิตเราจะลำบากมากอย่างสมัยก่อนพอผมใช้แว่นที่มันไม่ค่อยลงตัวผมจะต้องมีแว่นอันที่2อันที่3เอาไว้ใช้กับคอมเพราะฉะนั้นเวลาผมไปที่ไหนทีผมจะต้องพกแว่นสำรองไปด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าจะวุ่นวาย ไปต่างประเทศก็ต้องพกแว่นสำรองไป พอเป็นอันนี้เนี่ยอันเดียวจบแล้วก็ ไม่มีความรู้สึกว่าจะต้อง กลับบ้านเราต้องรีบถอดแว่น ก็คือสามารถใส่จนเข้านอนไปได้เลยครับแว่น ที่ดีคือแว่นที่ลองแล้วใช่ แว่นยี่ห้อเดียวกันคนวัดสายตาคนละคนคนตัดคนละคนแว่นได้ไม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าแว่นยี่ห้อเดียวกันทำทุกร้านเราจะได้คุณภาพเดียวกันการวัดสายตามันไม่ได้เป็นแค่ ไปอ่านหน้าเครื่องแล้วจบมันเป็นเรื่องของ ศาสตร์แล้วก็ศิลป์ทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นมันต้องมีประสบการณ์ของตาคนมันไม่ใช่แค่ว่าอ่านค่าจากเครื่องแล้วมาตัดได้เลยอาจจะต้องมีการลองต้องมีการปรับค่าที่คนใส่แว่นบอกว่าค่าชัดที่สุดมันอาจจะไม่ใช่ค่าที่ดีที่สุดก็ได้ เพราะฉะนั้น ต้องลอง